อ่าจุดเทียนจุดธูปขึ้นก่อนเลยสิบสี่ดอกนะต้องไปสิบสี่ดอก เก้าดอกก่อนจะเออนี่สิบสี่ดอกจุดธูปจุดเทียน บอกกล่าวเทพเทวดา เด้อมือนี้ไหว้สักการะบูชา องค์พ่อพญานาคราช ให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภ ได้เงินแสนเงินล้าน มือนี้เปิดโชคนะได้เกือบแสนละ มาที่นี่ต่อล้าน ต่อแสนต่อล้านเด้อปู่เด้อนะ โชคลาภวังหันมื้อนี้ลูกหลานนำของสักการะมาบูชาว่าจะได้โชคได้ลาภที่นำผลไม้เก้าอย่างน้ำพวงมาลัยบายสี นะผลไม้เก้าอย่างกับปัจจัยเป็นเงินทองนำมาสมมาสร้างธรรมซอยปูให้ทำปูได้ศักดิ์สิทธิ์ได้คนได้มากราบมาไหว้บูชามื้อนี้ลูกหลานนำเงินนำทอง มาบูชาเด้อปู่เด้อยกขันหาน้ำจะถือขันหาขึ้นน้ำเด้อ เออ ถือขันหาขึ้นเด้อบัดที่นี่ เอ่อจุดธูปกัน บุตตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเด้อบัดที่นี่เด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้า ขอนอบน้อมบูชา คุณพระพุทธเจ้า อยู่เหนือเกล้าเหนือผม คุณพระธรรมเจ้า อยู่เหนือเกล้าเหนือผม คุณพระสงฆ์เจ้า อยู่เหนือเกล้าเหนือผม ขอน้อมอัญเชิญ คุณเทพเทวดา เสด็จมา รับรู้ว่าวันนี้ข้าพเจ้า ได้มาไหว้บูชา นำเครื่องสักการะ มาบูชาบวงสรวง แก้บนแก้บาน แก้สิ่งของ ที่เคยบอกกล่าว ลั่นสัจจะวาจาไป ว่าได้โชคได้ลาภ จากโชคจากลาภ จากวาสนาของข้าพเจ้า จากฤทธิเทวดา จากเทพเทวา จากเทพนาคา จากเทพนาคี ผู้มาอวยพรอวยชัย ให้ลูกหลานได้มีโชคมีลาภ ได้เงินหมื่นเงินแสน วันนี้สมปรารถนา ได้ดังที่คิด ได้ดังสมใจ จึงนำเครื่องสักการะ มาเซ่นบูชา แก้บนแก้บาน สิ่งของเหล่านี้ ผลไม้เก้าอย่าง เงินทองบูชา ร่วมอนุโมทนา ซื้อหินปูนทราย สร้างถ้ำนาคา นำหมากภูบุรี บายสีพวงมาลัย ขันห้าดอกไม้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอยกบูชา อะไรไม่ถูก ขาดหรือเกินขอขมา ขอท่านเมตตา รับรู้ด้วยเทินขอเชิญท่านลงมา รับเครื่องสักการะ บูชาบวงสรวงของลูกหลานด้วยเทิน อธิษฐานเอาเด้อบัดที่นี่เอามายกน้ำน้ำเปาะมายกน้ำน้ำเอาธูปปักไว้ก่อนก็ได้จ้ะเออธูปปักไว้ก่อนเด้อมายกถือขันน้ำน้ำ อย่าได้บูชาเพิ่นเออผู้ใดถือธูปไปก็ถือไว้ก่อนเด้อบัดที่นี่เด้ออ่าบัดที่นี่ เออจุดเทียนน้ำมนต์น้ำจุดเทียนน้ำมนต์เออจุดเทียนน้ำมนต์พี่พี่อันนี้พี่พี่พี่ จุดเทียนน้ำมนต์ สาธุสักเคกามิจารุเปคิริสิคารตเตจันตริเควิมานีทีเประเทจะข้าเมตโรวนาคาหานีเคหาวตุมิเกเตพมมาจยันตุเทวาชรัตถรวิสเมยัคขาคันทพนาคาติทันตาทันติเกยังมุนีวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนากาโรอายัมพทันตาธรรมสวนากาโรอายัมพทันตาธรรมสวนากาโรอายัมพทันตาสาธุสาธุสาธุเดี๋ยวว่าตามเด้อกายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิกายวาจาจิตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิกายวาจาจิตัง อหังวันทา นาคาอนันตานาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิกายวาจาจิตัง อหังวันทา อินทรนาคา วิสุทธิเทวา ปูเชมิกายวาจาจิตัง อหังวันทา นาคาสัตตา วิสุทธิเทวา ปูเชมิกายวาจาจิตัง อหังวันทา นาคาธิบดี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ อะยังมหานาโค อินทิมันติ สุติมันโต อิมิเชการเร นะมหานาคา ปูเชมิข้าพเจ้า ขออัญเชิญเทพนาคาทั้งหลาย อยู่สวงสวรรค์ อยู่ในอากาศ อยู่ในน้ำ มหาสมุทร หม้อน้ำคลองบึง อยู่ในถ้ำภูหา อยู่ในที่ต่างๆ เทพเทวานาคา ผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอเชิญท่านมารับรู้ วันนี้ลูกหลาน มีนามชื่อ มาบูชาสักการะ ต่อเทวานาคา ในถ้ำนาคานี้ ให้ลูกหลานมีโชคลาภ วันนี้มาขอเปิด เปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทอง เปิดโชคเปิดลาภ เปิดเงินทองหลั่งไหล ขอทรัพย์ปาฏิหาริย์ โชคลาภปาฏิหาริย์ เศรษฐีปาฏิหาริย์ ดวงดีปาฏิหาริย์ ให้เกิดมีแก่ตัวข้าพเจ้า ขอปูนาคา ช่วยดลบันดาล ประทานพร มารับเครื่องสักการะเหล่านี้ ของลูกหลานด้วยเถินสาธุเด้อปู่เด้อมารับเด้อลูกหลานบูชาถวายเลยเชิญพอเอาไปวางพุ่นเด้อน้ำผู้นะวางถึงเทิงพุ่นพุ่นพุ่นมันจะมีช่องว่างอยู่บังเกิด ธรรมังบังเกิดสังฆังบังเกิดพระพุทธเจ้าประเสริฐมาเปิดโลกพระคาถา อิติปิอรหังนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอเปิดทิศเปิดทาง เปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญวาสนา เปิดทรัพย์เงินล้าน เปิดโชคบารมีเปิดดวงเศรษฐี ให้มีโชคลาภแก่ข้าพเจ้า วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้นำดอกไม้บูชา พร้อมเงินทองบูชา ขอเชิญปู่เจ้านาคา ขอเชิญเจ้าปู่เทพเทวา ช่วยมาอนุโมทนา รับทรัพย์ปัจจัย เงินทองลูกหลานขอบูชาถวาย ขอเจ้าปู่โปรดรับ รับรู้ด้วยเถินมาเด้อปู่เด้อมารับเด้อบูชาเด้อเด้อมื้อนี้เด้อเจ้าปู่เจ้ายาเปิดโชคเปิดลาภเปิดเงินเปิดทองให้ลูกหลานได้เงินได้ทองโชคลาภให้ได้เงินแสนให้ได้เงินล้านมหารวยโชคลาภเด้อเปิดเด้อมื้อนี้ รวยเด้อรวยกันทุกคนทุกคนเด้อมารับดูรับทราบเด้อปู่เด้อโชคเปิดลาภเปิดเงินเปิดทองเปิดทุกอย่างมื้อนี้เปิดปู่เปิดโชคเปิดลาภให้เราเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้น้ำมนต์ปู่กำลังเสกให้เด้อพี่น้องเด้อ รอเบิ่งน้ำมนต์ก่อนพี่น้องปู่เสกให้นี่กำลังขอโชคขอลาภต่อเด้อพี่น้องเด้อทุกคนเด้อ รอโชคเอาลาภน้ำกันพี่น้องโชคให้มาหา เรียกเงินเรียกทองให้เข้าตัว ขอข้าพเจ้าจงมีโชคดี วาสนาดวงดี คิดการสิ่งใด ให้สำเร็จสมดังปรารถนา ปู่เจ้านาคา เจ้าย่านาคี รับรู้ด้วยเถินสาธุเด้อมารับเด้อเอาพวงมาลัยของมือเพิ่นเลยไปที่นี่ พวงมาลัยของมือเพิ่นเด้อให้โชคให้หมานต่อเงินแสนต่อเงินล้านให้รวยท่านตาเห็นผลท่านใจได้ติดได้ขัดปู่เอ้ยรับพวงมาลาดอกไม้ลูกหลานมาบูชาถวายเด้อมื้อนี้เด้อให้โชคเงินแสนให้โชคเงินล้านให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปได้โชคแล้วก็ให้โชคต่อขึ้นไปอีกขึ้นไปเลยจ้ะคือขึ้นไปเลย เป็นสันหินขึ้นไปเลย ไปบูชาเพิ่นเลยเออของบูชาเพิ่นเลยโชคให้หมานได้อจ้ะปู่เด้อให้ลูกหลานด้วยเงินแสนด้วยเงินล้าน ได้ติดได้ขัดนี่หยังอุปสรรคหยังจะได้มีมาเดี๋ยวรอเบิ่งโชคลาภพี่น้อง อันนี้เลข ไปเห็นเป็นเลขอีหยัง เลขน้ำมนต์กำลังแลน
ให้เชียงให้เชียงตัวหนึ่งละ
เลขน้ำมนต์นี่ โอ้เลขน้ำมนต์เลขหยังพี่น้องใครเห็นเป็นเลขหยังนี่ เพิ่นเสียงงวดบ่หันเด้อนี่เพิ่นได้พันได้พันคูณพันงวดบ่หันได้พันคูณพันมาแล้วเลขมาแล้ว
ต้องใส่แว่นตาก่อน
เลขได้มาแล้วเด้อบัดที่นี่เด้อ เลข เลขหยังน้อเลขน้อปู่
หกแปด
เบิ่งแหน่ หกแปดไถเบิ่งดูแม่นบ่เลขหกคือเลขหยัง
เลขหกคือเลขเก้า
เลขเก้าคือเลขหกเนาะนี่เนาะ
อืมคนเขียนน่ะเอา
ใช่ล่ะฮะ
เนี่ย
เลขเก้าคือเลขหกเนาะให้เด็กน้อยเขียนฮะ
ที่หลังต้องเขียนอันนี้น่ะ
นี่
น่าที่เก้ากันจะเอานั่นเก้าน่ะ เก้าน่ะ
เลขหกคือเลขเก้าดูนี่พี่น้อง
เลขหกนี่ว่าหกแปด
เออหกแปดเอา อีกตัวหนึ่งว่าที่นี่ได้สองตัวมาแล้ว นี่เด้อนี่นี่ได้มาแล้ว
เนี่ยคิดว่าหกแปดเนี่ย
หกแปดดิ
แมน
เออ